จริงๆนะมันมีทักษะเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องเรียนรู้สำหรับในโลกออนไลน์ยุคสามทักษะนะคะสำหรับโลกยุคปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ ทักษะแรกที่ควรมีนะคะ ก็คือการพูดหน้ากล้องค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ใครๆก็ออกมาไลฟ์กันออกมาพูดกัน แล้วก็มีทั้งวิดีโออะไรมากมายนี่แหละค่ะที่เราต้องฝึกนะคะ คือทักษะการพูดค่ะ ออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินค่ะ ใครๆเขาก็พูดกันเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็การไลฟ์สดค่ะ แล้วก็สามารถที่จะออกมาสื่อสารให้กับไม่ว่าจะเป็นคุยกับเพื่อนหรือว่าคุยกับลูกค้า แล้วแต่เลยค่ะว่าเราต้องการที่จะสื่อสารอะไรออกมานะคะ ให้ผู้ชมนั้นได้รับฟังแต่ว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่จะต้องมีประโยชน์ด้วยนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาฟังเรา นี่แหละค่ะคือทักษะแรกนะคะ ก็คือทักษะของการพูดหน้ากล้อง หรือว่าการไลฟ์สดนั่นเองค่ะ ต้องฝึกค่ะทุกอย่างต้องทักษะที่สองนะคะ ก็คือทักษะของการแต่งภาพค่ะ การทำกราฟิกนี่เลยค่ะ ควรจะฝึกไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะมีสินค้าหรือว่าเราจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการสื่อสารออกไปนะคะ เราก็สามารถที่จะแต่งเองได้ค่ะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ นี่คือทักษะที่สองค่ะ ทักษะที่สามนะคะ ก็คือทักษะของการตัดต่อวิดีโอค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ตัดต่อวิดีโอกันทั้งนั้น ไปเรียนรู้ค่ะ ไปเพิ่มทักษะตรงนี้นะคะ ทักษะของการตัดต่อ จริงๆแล้วทักษะที่ควรมีมีมากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทักษะของการเขียน นอกจากการพูด การเขียน การทำกราฟิกแล้ว การตัดต่อวิดีโอสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอแนะนำสามทักษะนี้นะคะ